ในปัจจุบันนะครับเดือนเมษายน 2568 การขอและการออกใบอนุญาตขับรถ และการต่ออนุญาตใบอนุญาตขับรถต้องดำเนินการที่สำนักงานขนส่งและต้องทดสอบสมรรถภาพร่างกายทุกครั้งตามกฎกระทรวงนะครับ ทำผ่านระบบออนไลน์ไม่ได้นะครับกำหนดให้ประชาชนต้องมาทดสอบสมรรถภาพของร่างกายด้วยตนเองทุกครั้งที่ขอต่อใบอนุญาตนะครับ อนุญาตขับรถนะครับ ที่ทำการของนายทะเบียนทำให้ไม่สามารถ ดำเนินการโดยวิธีการเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นี่จึงอาจส่งผลให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกนะครับมีภาระค่าใช้จ่ายและจำเป็นต้องใช้เวลาเดินทางมาที่ทำการของนายทะเบียนและไม่สอดคล้องกับการดำเนินการตามพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับพ.ศ. 2565 และตามนโยบายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กระทรวงคมนาคมนะครับ คมนาคมนะครับโดยกรมขนส่งทางบกนะครับจึงได้จัดทำร่างกฎกระทรวงและขอการออกใบอนุญาตขับรถการต่อใบอนุญาตขับรถนะครับฉบับที่นะครับพ.ศ.ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงและการขอการออกใบอนุญาตขับรถและการต่อใบอนุญาตขับรถพ.ศ. 2563 นะครับ มีสาระสำคัญคือการยกเว้นการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายสำหรับการขอต่อใบอนุญาตขับรถซึ่งผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถต้องมีอายุไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่มีเงื่อนไขด้านสุขภาพร่างกายตามที่อธิบดีกรมขนส่งทางบกประกาศกำหนดนะครับ ส่วนผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถซึ่งมีอายุและเงื่อนไขของสภาพร่างกายอื่นตามที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกประกาศกำหนดนะครับจะต้องทดสอบนะครับสมรรถภาพร่างกายเช่นปฏิกิริยาสายตาและต้องผ่านการอบรมขณะที่กฎกระทรวงฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับ ใช้เมื่อพ้นกำหนด 90 วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นายคารมนะครับพลพรกลางนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอธิบายว่า เพื่อให้การดำเนินการต่อใบอนุญาตขับรถสามารถดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้และเป็นไปตามพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2565 ที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ต้อง จัดให้มีวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ประชาชนติดต่อ ราชการโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกลดภาระค่าใช้จ่ายและระยะเวลาเดินทางมาติดต่อราชการและยังคงมาตรการในการตรวจสอบและคัดกรองผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถต่อไป ประกอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา แล้วเห็นชอบด้วยในหลักการนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงต่อกับการต่อใบอนุญาตใบขับขี่ออนไลน์นะครับประชาชนที่อายุไม่เกินเกณฑ์และไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับสภาพร่างกายนะครับสามารถยื่นขอต่อ อายุใบขับขี่ออนไลน์ได้โดยไม่ต้องทดสอบสมรรถภาพร่างกาย หากอายุเกินที่กำหนดนะครับหรือมีข้อจำกัดด้านสุขภาพยังต้องทดสอบสายตาปฏิกิริยาและเข้าอบรมตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ กฎกระทรวงนี้จะมีผลบังคับใช้หลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา 90 วันนะครับ